เวอร์ what the fuck
นั่นไงเป็นเหมือนกันพี่
อ้าว โดนทอดทิ้ง
เราไปกันหมดเนี่ยพี่
อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะ <laughs>
ว้าว amazing
ไม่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 
กลับมาแล้ว เดี๋ยว stream กลับมาไหม
ผมเก็บของยังไม่ขึ้นอ่ะ แบบอะไรอ่ะ
Attention.
stream กลับมาไหม
There is a new kill leader. Leveled up.
stream กลับมาไหม
I should sharpen the skill. I have sharp.
กูกลับมาแล้ว stream กูกลับมาไหม
Daddy's gonna fly. Busting out an evac tower.
ค่ายสามนะครับ
มันแน่
ไม่สามารถ live stream เน็ตได้ ไม่เข้าใจ My God สาม
อันแน่อีเหี้ย stream หายเลยไอ้สัส
New kill leader appointed.
ว้าว
Be aware of the new kill leader.
I have a สาม I have a ไฟว์ M อ่า เน็ตระเบิด <laughs> อีชีตแค่จะเก็บปืนเอง Dude dude
อ่า
dude สนับสนุนค่าเน็ตได้แล้ววันนี้ ที่ไหนก่อน ตามผมมาพี่เราต้องมีไปทางนี้นี่หว่า เรียบร้อย พี่เน็ตจม วงไปละ
Sounds detected near me. Possible targets.
เชี่ย เน็ตกูมันเหวี่ยงมาก
We'll be well positioned here.
เลยอ่ะ อืม
เจ๋ง
เอ๊ะไปไม่ได้
ไปได้ดิพี่ พี่เดินอ้อมเขามาดิพี่
ตรงนี้แล้วกันนะเจอกันข้างหน้านะ
Dude
เจอกันนะ
ว้าว what happened
A phase tear.
What
Use it.
happened What happened bro ผม stream คุณภาพสูงเกินไปเหรอ
Shield battery here. Extra. I have fallen.
อ้าว I have fallen
มีคนจมวงไปแล้ว
เราต้องไปชุบเขานอกวงแล้วเหรอพี่ เฮ้ยไม่ดิ ถ้าพี่เนทตายพี่ก็จะไอ้นี่ไอ้พี่เนทก็จะหายไปจากโลกเลยใช่ไหมตายห่าไอจะซื้อ
หายไปได้ไงอ่ะ
หายได้ดิพี่ว่าเขาเก่งมากเฮ้ยโอ้โหปืนยังไม่โหลดอ่ะ
อ้าวเหี้ยล้มเลยกู
เฮ้ย ปืนไม่โหลด
กลับมาล้มเลยเหี้ย้
วู I have a สาม I have a ไฟว์ M
เป็น support ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เน็ตระเบิด
Come on, y'all. We're spread out.
ผมแค่จะ movement ใส่สลิงผมยังทำไม่ได้เลย
Let's unite.
เออ
อะ bro dude
ไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ต
dude
เอ๊ะมีตัว
dude ผมได้ยินเสียงคนยิงกัน แล้วผมโดนแท็ก
ตัวมีตัวโปเก้มีตัว
ไหนพี่ผมไม่เห็นใครเลย ผมแบบ ว้าว amazing amazing ว้าว เดินติด เดินติดกำแพงล่องหน ว้าว ว้าว dude
Round two. Beginning ring countdown.
เอ๊ะชุบอยู่ไหนอะ
ผมไม่รู้พี่
You got a journey to the ring.
ผมยังวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ย
ข้างหน้าเลย
Replicator.
อย่าถามผมเลยตอนเนี้ยผมนำทางอะไรไม่ได้แล้วพี่ผมจะวิ่งไปตาย
ออก
กูขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลยอ่ะ
Replicator
I'm down.
delivered.
อ้าวเรียบร้อยไปแล้ว
Replicator dropping.
ได้ยินเสียงเลย
ผมก็ไม่ได้ยิน
ไอ้ที่ขึ้นไลฟ์ไม่ได้
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
I'm under.
ค้นหาเน็ตดีๆใกล้ฉันนะครับฉันพุ่งไปแล้วแต่ฉัน
What's mine is mine, and what's yours is mine.
ตาย ว้าว Amazing ว้าว
ไม่มีเสียง เนี่ย
Enemy
มันไม่มีเสียงพี่ไอ้พวกนี้มันต้องวิ่งใกล้ๆถึงจะได้ยิน
Attenzione, enemy here.
ว้าว Amazing
Backpack here. Laser sight here. Level three.
ไม่ได้พี่เรา live stream เล่นเกมหามีอะไร
Energy ammo here.
ก็
Optics here.
ping เซิร์ฟเวอร์ ดีมากเลยเนี่ยแต่แบบ
Close range.
ก่อนเลยดูก่อนเลย ไปดูเวอร์เวอร์
ไอ้พวกนี้มันเห็นเราตั้งแต่ระยะไกลแล้วพี่ไอ้อย่างไอ้ ไอ้ฝั่งมันอะมันมีไอ้ไอ้สเปโร่มันยิงมันเจอผม
Optics here. Close range.
โอเคเดี๋ยวกดเข้ามาด้วยนะ
อ๋อแล้วบุกเก้ก็ไม่ บอกว่า
เดี๋ยว
Let's there's someone over there.
เจอบุกเก้พี่ก็เลยโดน ฟรีเลย
Hey, raga, let's go there.
ผมผมไม่รู้ว่ามันไปไกลแล้วไง ผมรู้ว่าแบบเออมันวิ่งเข้าไปนู่นแล้วอะ มันเจอตัวผมก่อนแล้วมันค่อยเจอพี่แต่มันไม่ยิงผมเลย
Let's go see what's up over there.
ผมไปดูพี่ผมแป๊บหนึ่งว่าพี่ผมเล่น FiveM จริงเปล่าวะ
เนี่ยปิดเสียงแล้ว ไม่ได้ยิน
เช็คอินเทอร์เน็ตให้หน่อยครับ
Hey, raga, let's go there. Oh, we should scout that area.
Optics here. Mid-range. Care package being delivered.
อินเทอร์เน็ตว่า
โอเคผมเช็คแล้วพี่ผมไม่ได้เล่น FiveM เน็ตแม่งเน็ตแม่งกากโดยปริยายเลยพี่ อ่าแล้วผมไปคนเดียวครับพี่น้อง เรียบร้อยเหมือนเดิม leave match อุ้ยสิบนาที
ไม่ไปคนเดียวอ่ะ
ไม่ได้เหรอพี่ผม leave match ไม่ได้
คนเดียวดิก็ฟุกเก้หลุดไง
Oh my god bro shit สวัสดีครับแจ็ค
เก้หลุดแล้วฟุกเก้
not found
ฟุกเก้อยู่นอกตี้อะ
เบอร์ ลืมไปเลย ได้เวลาไปมงหัวลงโลก
You're fortunate. I have much to teach you.
Come on, what are you waiting for? Let's do this!
เออ
I know what you're looking for.
เหมือนเน็ตดีขึ้นเฉย ผมแบบผมต้องเดิน ต้องเดินเอาตัวไปถูสัญญาณเน็ต คือผมเดินเดินไปหาไอ้เดินไปเคาะห้องพี่ผมทีนึงอะผมกลับมาเน็ตมันกลับมาดีเฉยเลยคือเฮียอะไรเนี่ย <laughs> คืออะไร
พี่สาวพักจอ ป่ะ
Introducing your champion.
เออไม่แล้วผมผมเปิดเข้าไปผมเห็นพี่ผมนั่งเล่นลาฟอยู่ผมแบบอ้าวแล้วเน็ตมันแย่เพราะอะไรวะ
กูว่าแบบ
I'm the jump master.
ลองลองลองซื้อสายแลนมาใส่ดูกูว่าน่าจะ work กว่าโอเค
เหี้ย
Let's land here. Let's make a choice.
อ่า เยี่ยมมาก
Land here.
เมื่อ ping เท่านั้นแหละ
I'm the jump master.
เมื่อเพื่อนร่วมทีม ping เท่านั้นแหละ
Try to keep up. <laughs>
กูลงไม่ได้ด้วยซ้ำ
Let's land here.
Can you feel the speed? Yeah, baby!
ไม่ stream แล้วนะเนี่ย ลดไปเหลือ
ไม่รอดแล้วตก
ผมว่าผมต้องลดให้เหลือ เก้าพัน ดี พี ไอ แทนแล้วอะเอ้ย เก้าพัน C ซี พี อาร์ เอาหนึ่ง